ก็สวัสดีนะผมก็มา พบกับ Creeper TNT อีกรอบนึงนะโหเดี๋ยวขอเปิดหน้าหน่อยละกัน <laughs> น่าเกลียดว่ะ เดี๋ยว ขอปิดเน็ตก่อนทุกคนอุ้ยโอ้โห โอ้โหโคตรแหลก ครับ โหปิดแม่งไม่ทันใจเลย เดี๋ยว โอ้โหแหลกแม่ง เอาเข้าไปเดี๋ยวไปกันทุกคน โอเคเกมนี้ผมก็ นอกเรื่องสแลกเลยนะครับผมก็นะผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเห็นกระสือนะผมเดี๋ยวเขาเรียกว่าชื่อเกมชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมชื่อเกมว่ะโอ๊ยโอ้ เอาเข้าไปโทรศัพท์กูเอาเข้าไป เดี๋ยว และอีกรอบโอเคปิดแล้วผม ก็นะครับผมก็จะมาทำการเล่น โหมดที่ทุกคนท้าให้เล่นนะผมซึ่งโหมดนั้นก็คือ โหมดออนไลน์ จะผ่านไหมวะก็เมื่อกี้นะผมก็ได้ทำการ อะไรติดวะก็ผมได้ทำการเล่นไปนะผม แต่ถ้าว่านะผม คลิปแม่งเสือกไม่ลงเว้ย ใช่คลิปแม่งเสือกไม่ลง รออีกเล่นอีกครั้งนึงกันนะผมซึ่งครั้งนี้มันจะเร็วมากๆครับผมโคตรเร็วเลยนะผมอ้าวไปเลย หาถุงเงิน30ถุง จ้าไม่ไรอีหนูเดี๋ยว จะลองหาแล้วกันนะ เนี่ยแม่งไม่ถึง10วิไม่ก็มาแล้ว ก็อย่างแน่ๆนะผมว่าชั้นเราเนี่ยชั้นที่เราอยู่เนี่ย มันเป็นชั้นที่แบบว่าแบบ เขาจะพูดว่ายังไงดีอะ โคตรเล็กเลยนะผมพอไปชั้นบนปุ๊บ แม่งยาวอย่างกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ อย่าง ช่างแม่งเถอะแล้วกันแต่ว่าพูดง่ายๆก็คือโคตรกว้างเลยของชั้นบนชั้นล่างนี่แม่งโคตรแคบไอ้เหี้ยชั้นบนนี่โคตรสูงนะผมโคตรสูงแถมกว้างอีกต่างหาก โอเครีบเข้ามา เร็วๆได้มาละ มาแล้ว แล้วพี่แกเป็นแม่งมาจับตะแก โอเคพี่แกไปข้างล่างแล้วนะผมอ้าวขึ้นมาทำไม ไม่ขึ้นมา เอาแล้วมือโดนโอ้ โคตรเสียช่วยนะผม มาโอเค อ่ะแล้วก็ เอาละต้องรีบ ต้องรีบนะผม ชึบ คิดแล้วนี่หว่า มาอีกแล้วพี่ครับจะมาทำไม อย่ามาเลยผมกลัวแล้ว อย่ามาเถอะ ใช่ไหมทุกคน ใช่ยัง เฮ้ยต้องรีบไป อุ้ยหลอนกันเลยทีเดียว ต้องรีบแล้วเพราะว่าพี่แกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันจะขึ้นมาหานะ อยู่คนเดียวเนี่ยนะ หลอนแล้ว เริ่มหลอนแล้วทุกคน นะแล้วก็มาอีก นะแล้วก็จะขึ้นมานะครับผม โหเหมือนรู้นะครับผมว่าผมกำลังจะขึ้นมา ผมไม่รู้นะว่าผมจะพิชิตด่านนี้ได้หรือเปล่านะทุกคนก็ทุกคนขอร้องกันมานะว่าขอท้าหน่อยเล่นโหมดฝันร้ายให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ยัง 3 2 1โอเค เดี๋ยวนึงนะขอเซฟตัวเองก่อน น่ะแล้วลงมา ต้องรีบนะผมก่อนที่พี่แกจะมานะครับผม เดี๋ยว โอเคขึ้นมาชั้นบนได้แล้ว ประเด็นคือผมไม่ได้เอาเลื่อยมาดิ มาเดินไปเดินไป สวยสวย ยังอยู่ใกล้ๆด้วยนะ จะผ่านหรือเปล่าว่า โผล่มาทำไม เดี๋ยวเราขยับ โอ้ย คืออะไรวะ ได้โอเคพี่แกลงไปละเดี๋ยวไปห้องน้ำกัน เก็บตังค์ไว้นี่หว่าลืมไป ทุกคนคงจะคิดว่าผมกลัวใช่ไหม ผมตอบความจริงนะ ใช่ผมกลัว ต้องรีบนะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเจอเรื่อยละ เปิดเพลงทำไม เปิดเพลงทำไม โอเคนะครับผมโอ้ยังน่ากลัวเลยนะผม ต้องกลับมาเล่นรอบ3นะครับผม ต้องหาอีกแล้ว โอเค เชี่ยแม่งมาแน่เลย เชี่ยแม่งมาเชี่ยแม่งมา แม่งยังไม่ไปไหนอีกอ่ะ เล่นเล่นคนเดียวด้วยนะทุกคน โอ้ บรรยากาศอย่างได้เลยนะ นะแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับผม เรา เอาไม่มาหรอ ทำไงล่ะทีนี้กู ลองหาแป๊บว่ามีอะไรไหมไม่มีนะครับผม ร้อยมันขึ้นมาแล้วก็ลงไปปุ๊บผมก็จะไปเลยทันทีนะครับผม พอมันขึ้นมาปุ๊บ แล้วมันก็จะลงแล้วผมก็ต้องไปทางนู้นเลยนะครับผม ซึ่งแผนที่แมปของเรานะผมยังเหลือนะผม อีกหลายห้องเลยนะครับผมที่ผมยังไม่ได้ไปเดินไปหานะครับผม นี่ รีบไป เดี๋ยวนี้ปล่อยไว้ห้องนี้กัน เย้ ได้มา2อันเลยก็ถือว่าดีนะ ชึบ โอเคครึ่งหนึ่งละ แกที่มันเก็บแล้วนี่วะ ที่วาร์ปแน่ขอสำรวจชั้นบนให้เสร็จกันสิ แน่แล้วมันก็ขึ้นมาเนี่ย นะมันขึ้นมาข้างบนด้วยนะ ใจไม่กล้าพอเลยคนผมเนี่ยใจไม่กล้าพอโคตรกลัวเลย เฮ้ยแม่งมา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  อุ้ยเหี้ย ขออภัยคำหยาบนะทุกคนตกใจ ต้องวาร์ปไปข้างล่างดูดีกว่านะผมว่า เดี๋ยว โอ้โห จะมาทำไมอะครับพี่อย่ามาเลย ผมกลัวแล้ว โอ้ยผมขนลุกเลยอะทุกคน ใจกล้าพอไหมวะ อย่ามาเถอะผมขอร้องผมกลัวแล้ว คุณซีจะไหลอยู่แล้วอย่ามาเลยผมไหว้แล้วนะ มันจะสแกนหน้าผมแล้วผมไม่เอานะพี่อย่าเลย เดี๋ยวขอเข้าห้องนี้แป๊บนะ นั่นไงว่าแล้วมันต้องมีถุงตัง กลางถุงนะ อย่ามาเลย ว่าแล้วนะ เดี๋ยวผมทำบุญไป ผมทำ อุทิศส่วนกุศลไปให้นะเดี๋ยวทำบุญใหญ่เลย เดี๋ยวบวชให้เลยอะ หยอกนะผมไม่ ที่ผมตายก็หมดแล้วนะผมทำไงดี ร้อนมาข้างบนนะครับผมก็จะวาร์ปไปเลย รอแป๊บ รอมาแป๊บมาเปล่า มานะผมมาอยู่ข้างล่างแล้วนะ เอาแล้วมาข้างล่างอีกโอ้โห อะไรฉันรักคุณแต่คุณฆ่าฉัน ฉันรักคุณแต่คุณฆ่าฉัน